บัวมึงเห็นยังกูบัว มึงแทงด่ากูบัว คือเจาะมึง คือเจาะหลังมึง เรียบร้อยครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครคุ้นๆเหมือนเสียงคุณตาเลย บัวมันจะไปไหนที่รัก ขอสักพักได้ไหมจ๊ะ แล้วบอกกูจะกินแตง แตงเมลอน เฮ้ยหน้าใครเนี่ย หน้าใครคุ้นๆ หน้าใครคุ้นๆ เฮ้ย รถนายพลนี่ ฮึบ บัววัดลูกบัว ขาแข็งขาแข็งบอกงี้ บัวขาแข็ง แข็งไม่ไหวแล้ว ลืมไปเลยว่าตัวเองป่วยครับ เกือบลืมไปแล้วว่าช่วงนี้กำลังป่วย หายแล้ว หายสนิทบอกเดี๋ยวแล้วแป๊บนึงขอท่าหมอก่อนอาเชฟ เชฟ เชฟ โอ้โหดูเฮ้ยแล้วอะไรต่อหลังวะ อะไรต่อหลังวะ แหมขาบอย เลยหลักมาบักอันนี้มันอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไบเซ็กชวลมาครับนี่ หญิงก็ได้ชายก็ดี
มานี่มา
บ้านปุ๋ยบุรุษ
มาเร็วมา
บ้านปุ๋ยวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยกสองขาได้ด้วย
เลิศเลิศ เลิศ เลิศ มานี่
ลูกชายหายแล้วครับ ขาหลังอันแข็งแกร่ง อืม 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 ชัดไหมครับ ชัดไหมฮะ เด็กชายบัวบานกลับมาแล้ว เฮ้ย มาแล้วตะล่อมมาหาทางดางแล้วอาชีพ อาชีพ อาชีพ เช็ดกูแท้แต่หลังเช็ดกูแท้ นี่มีแรงไปไล่ปั้มคนอื่น มวยปล้ำระหว่างนี้ เสียงใคร เสียงอุ้มบุญ ใช่ครับ เมื่อคืนแบตหมด เฮ้ย เฮ้ย เลิศไอชิบ เลิศนอนแล้วบัวเร็ว บัวเลิศนอนแล้ว เลิศเลิศเลิศหายท่าแล้วลูก ดมดากก่อน เฮ้ย เฮ้ย ที่รัก ที่รักจ๋า ใครที่รักมึงมึงนั่นแหละ
ไม่ไม่
เลิศรัก ที่รักจ๋า เมื่อคืนแม่เฝ้าบัวบานจนถึง ตี 2นะ
นี่
อืม อืม เฮ้ย <laughs> ดูหน้าตา ดูหน้าตาอะไร มีอะไรกิน อืม จะกินมืออีกไหมให้กิน ฮะ มันกินวัวได้มันแนวกินวัวถอย
เฮ้ย
อืม บัว บัว เอ้ยขอกินได้เสีย ขอกินได้เสีย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเออชื่อนักเลงมาก ขึ้นได้ขี้แตกเขาเนาะ บัวคนเก่า เห็นไหมเอ๊ะซ่อมแค้ว เอ๊ะงานยาวเหรอ ฮะบัว หายดีแล้ว ก็น่าจะหายดีครับผม ป่วยทีนึงกินยา เฮอร์ปีไว้ตลอด เป็นอาหารขาใช่ครับเดินไปเดินมาก็ หายเส้นยืดเอง เออบอกเอามันหนี เออใครตดวะเลือดตด เลือดรักตด อืมอืม อืมอะไรก็วนหาแต่ด่าเขาแต่บัวเอ้ยเองนี่ มีสองเรื่องนะ เอาให้เลยเอาให้เลย ให้พระ ถวายเลย ถอย ไปอะไร ฮะ ไอ้เลิศ เอ็งอย่ามา แทงนะเลิศ เดี๋ยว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 
แม่นบ่
เอา
คุณครู
สี่หนุ่มสี่หนุ่ม สี่หนุ่ม
สีหนุ่ม
อืม
แล้วข่อยบ่นับติ
บอเจ้าเฒ่าแล้ว
บ่ ให้ข่อยเป็นบ่าวนำแหน่
อืม
มาวัดทำบุญร่วมชาติ แม่นบ่
ชาติก่อนเราเคยคู่เคียง
เชียง ปลูกดอกไม้รวมต้น
เด้อ
แต่ว่าเราสองคน ไม่สนใคร ไม่ใส่บาตรร่วมกัน
ไม่สน หรืออะไรตดเดือดรัก
หุ่นผู้เบา เหมือนกันไหม
เนี่ย เหมือนกัน
เนาะ
เหมือนกัน เอ้าใครมาบ่อพลอย
เอ้า ใครมาอีก
เสร็จแท้เสร็จบัวแท้ น้องบ่อพลอยมานะครับ
บัวพลอยกับบัวขาว
เอ๊ะบัวบานหนองก็เช็ดตัวแท้ จีบสาวในวัดกันนะวันนี้
เขาเอางานวัดนี่แหละก็คือ
งานวัดเนี่ย
มีผู้บ่าวผู้สาวกันจังได้
อันน่ะ
มาเห็นกันเนาะถ้าบ่มีงานก็บ่ได้เห็นกัน ผู้บ่าวกับผู้สาวสองสาวกัน สามหนุ่มครับ
จีบสาวงานวัด
บัวบาน เลิศรักบัวขาว
เฮีย โทรศัพท์เตือนแบตเหลือ 10% ใจสิขาด แบตเหลือ 10% ทอไซ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ